ก็สวัสดีครับวันนี้พบกับผมแบงค์นะครับจากคณะวิศวะจุฬานะวันนี้ผมมาทำการนะครับเฉลยข้อสอบพื้นฐานวิศวกรรมนะครับมีนา 44 นะครับข้อที่ 41 นะครับ เขาบอกนะครับว่าจากรูปพบว่าเมื่อโยกสวิตช์นะครับ S ไปที่ตำแหน่ง A นะครับจะมีกระแสไหล ผ่านแอมมิเตอร์ 5 โอห์มนะครับเขาถามนะครับถ้าโยกสวิตช์ไปที่ B เนี่ยจะมีกระแสไหลผ่านแอมมิเตอร์เท่าไหร่นะครับขั้นแรกนะครับเรามาดูก่อนว่า ถ้ามันสับไปที่ A เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับก็ ลองดูนะครับสับไปที่ A ใช่ไหมกระแสไหลมานะครับกระแสไหลมาทางนี้แบ่งเป็น2ทางนะครับคือเส้นที่1นะครับ I1 ตรงนี้ I2 นะครับ I2 ตรง B เนี่ยไม่เกี่ยวเพราะว่ามันไม่วงจรอะไรทั้งสิ้นนะครับก็กระแส I2 จะไหลอย่างนี้ชึบลงมานะครับนี่เป็น I2 ส่วน I1 เนี่ยก็จะไหลลงมาตรงนี้ชึบ I1 นะครับเราสามารถเขียนวงจรใหม่นะครับได้ว่าอันนี้เป็นความต้านทาน V นะครับ80บวกกับ40เพราะว่า I มันไหลทางเดียวกันนะครับก็ความต้านทานมารวมกันได้นะครับเป็น R 120นะครับรวมความต้านทานแบบอนุกรมนะครับ ต่อมานะครับก็ตรงนี้เป็น40นะครับตรงนี้เป็นแอมมิเตอร์นะครับ แอมมิเตอร์เขาบอกว่าอ่านค่าได้5แอมแปร์นะครับก็แสดงว่ากระแสที่ไหลผ่านนะคือ5แอมแปร์5คูณ40นะครับก็ได้ว่าความต่างศักย์ตรงนี้นะครับคอมเนี่ยก็คือ200นะครับ200โวลต์นะครับวงจรขนานนะครับความต่างศักย์เท่านะครับเพราะฉะนั้นแบตเตอรี่เนี่ยมีความต่างศักย์200โวลต์นะครับทีนี้เปลี่ยนใหม่เราสับสวิตช์ไปที่ B ละ200โวลต์ก็ ผมขออนุญาตลบใหม่นะครับ พอสับสวิตช์ไปที่ B เนี่ยชึบสมมุติเราสับไปที่ B นะครับตรงนี้ ก็จะได้ว่ากระแสเนี่ยไหลผ่านตรงนี้80ถูกไหมครับทีนี้พอมันไหลมาอย่างนี้ นะมันมีทางเลือก2ทางคือ1คือขึ้นไปข้างบนนี้กับ2คือไปทางนี้นะครับก็ มันก็จะแยกเป็นอย่างนี้นะครับก็คือ40โอห์มนะครับส่วนอีกเส้นทางเนี่ยก็จะเป็นแอมมิเตอร์แล้วก็40โอห์มนะครับ โอเค ก็ทีนี้ก็แก้โจทย์ต่อนะครับเราต้องการหากระแสที่ไหลผ่านแอมมิเตอร์นะครับก็ทำได้โดยง่ายครับก็รวมความต้านทานตรงนี้รวมกันได้20นะครับ20รวมกับ80เนี่ยได้100เพราะฉะนั้น I รวมเนี่ยก็คือ V ส่วน R นะครับเพราะว่า V เท่ากับ IR นะครับ I รวมของเราเนี่ยก็คือ200นะครับหารด้วย100นะครับก็คือกระแสของเราเนี่ยตอนนี้ไหลออกจากแหล่งจ่ายคือ2แอมแปร์ถูกไหมครับทีนี้มันมีความต้านทานเท่ากันครับก็กฎการแบ่งแรงดันนะครับตรงนั้นตรงนี้1แอมแปร์นะครับตรงนี้1แอมแปร์แอมมิเตอร์ก็จะอ่านค่าได้1แอมแปร์ครับ ก็ตอบ choice ข้อที่1ครับ